ในยุคสมัยพุทธกาล ณ เมืองสาวัตถี มีชายหนุ่มจัณฑาลชื่อว่าเรวัตตะ เขามีจิตใจดีงาม แม้เกิดในชนชั้นต่ำ แต่เขามีความฝันที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยความสามารถและความตั้งใจ ท่านเศรษฐีสุมังคละ คฤหบดีผู้ใจบุญจึงรับเขาเข้ามาในบ้าน เพื่อทำงานและให้โอกาสเขาได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่า ในบ้านของท่านสุมังคละ มีลูกสาวชื่อว่าลีลาวดี เป็นธิดาคนเล็ก เธอเป็นหญิงสาวที่มีความงามและจิตใจอ่อนโยน เธอเห็นความดีในตัวเรวัตตะ และคอยช่วยเหลือเขาเสมอ แม้จะมีชนชั้นที่แตกต่างกัน แต่ความรักที่บริสุทธิ์ของทั้งสองก็เริ่มเติบโตขึ้น ทุกๆวัน ลีลาวดีจะช่วยเรวัตตะในการทำงาน และให้กำลังใจเขาในทุกๆเรื่อง แม้เธอจะรู้ดีว่า ความรักของพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคจากสังคม และชนชั้นที่แตกต่างกัน แต่ความเข้าใจและความรักในใจของทั้งสอง กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาผ่านไปได้ วันหนึ่ง ความสัมพันธ์ของทั้งสองถูกเปิดเผยออกมา และมารดาของลีลาวดีไม่สามารถยอมรับได้ จึงลงโทษลูกสาวอย่างหนัก เรวัตตะเห็นดังนั้น จึงตัดสินใจจากไป เพื่อไม่ให้ลีลาวดีต้องทนทุกข์ทรมาน จากการกระทำของมารดาและสังคมที่มีอคติ หลังจากจากไป เรวัตตะกลายเป็นโจรผู้มีชื่อเสียง และได้พบพระภิกษุรูปหนึ่ง พระท่านสั่งสอนให้เขาหันกลับมาและปฏิบัติธรรม ด้วยคำสอนจากพระภิกษุ เรวัตตะตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเส้นทางธรรม เวลาผ่านไป ลีลาวดีได้ยินข่าวการกลับมาของเรวัตตะ ในฐานะพระภิกษุ เธอจึงตัดสินใจไปพบเขาอีกครั้ง แต่เมื่อพบกันอีกครั้ง เรวัตตะได้เห็นความทุกข์ของชีวิตครอบครัวและการครองเรือน จึงตัดสินใจออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบในจิตใจ หลายปีต่อมา ลีลาวดีได้ล้มเจ็บและเสียชีวิตลง ด้วยความทุกข์ที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนรักได้ แต่ความรักของทั้งสองยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคน เรวัตตะได้รับข่าวร้ายนี้และเสียใจอย่างสุดซึ้ง เขารู้สึกถึงความสูญเสียและการตัดสินใจที่ยากลำบากในชีวิตของเขา และในที่สุดเขาก็เลือกเส้นทางแห่งการบรรลุธรรมอย่างแท้จริง เรื่องราวนี้สอนให้เห็นว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดมั่นในตัวตนหรือสถานะ แต่เป็นการให้ความเคารพและเข้าใจกัน แม้จะไม่สามารถอยู่ร่วมกันในโลกนี้ แต่ความรักนั้นจะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป